สวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตนะครับ สวนไผ่ของเรานะครับ หลังจาก พายุโนอึลนะครับเข้ามาวันนี้วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ก็คือพายุเข้ามาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้ น้ำท่วมนะครับ ตั้งแต่ ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ น้ำก็ท่วมหนักมากเลยนะครับ ให้ดูบรรยากาศตรงนี้ที่เป็นสระก็ท่วมหมดเลย นะครับ ไผ่ที่ปลูกว่าสูงๆตอนแรกแล้วก็ ท่วมหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ามันท่วมเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ ก็ เริ่มออกอาการนะครับสำหรับซางหม่นนะครับ โดนน้ำท่วมไปเป็นอาทิตย์เนี่ย ใบเหลืองน่าจะไม่รอดนะครับ ก็น่าเศร้าพอสมควร เพราะว่าเราปลูกไว้ประมาณสิบกว่าไร่นะครับ นี่นะครับก็คือ บรรยากาศนะครับไผ่ ที่ปลูกไว้นะครับ ก็กำลังแตกหน่อสามหน่อสี่นะครับกำลังจะสวยงามนะครับ แต่ว่าโดนน้ำท่วม ถ้าเกินอาทิตย์นี้คงจะไม่รอดนะครับ ถ้าน้ำไม่ลดระดับลงนะฮะ ถ้าเกินอาทิตย์นี้คงจะคงจะไม่รอดเกือบหมดเลยนะฮะ ทั้งสวนเลยนู่นยาวไปถึงนู่นนะครับ ท่อน้ำนะครับ ก็จะเห็นมันลอยขึ้นมา พอน้ำ น้ำมันท่วมนะฮะ แต่เห็นหน่อไผ่อยู่นะครับ ว่ามันมันแทงขึ้นมาหลายต้นเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราเดินดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะถ่ายเก็บเอาไว้ดูนะครับ แล้วก็ จะจะรอดูประมาณช่วงหน้าแล้งนะครับว่า มันจะมี จะมีเหลือรอดไปอีกไหมนะครับ มันจะตายหมดไหมนะครับ ว่าไผ่ซางหม่นชุดนี้นะครับ ที่โดนน้ำท่วมอย่างเงี้ย มันจะตายหมดไหม นี่นะครับ ระดับน้ำ ก็ถนนนะครับครึ่งหัวเข่า ตรงนั้นก็น่าจะประมาณครึ่งหัวเข่าเหมือนกันนะฮะ เพื่อเป็น แนวทางนะครับในการปรับปรุงแก้ไขเผื่อใครที่คิดจะปลูกที่จะทำนะครับ ก็จะได้รู้ว่า มันไปได้ไหมประมาณนี้นะครับ นี่นะครับต้นไม้ น้ำก็จะท่วม มิดโคนเลยนะครับนี่ ตรงนี้จะลึกกว่าเขาหน่อยนะครับ ประมาณ หัวเข่าหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ต้นที่มันสูงขึ้นมาแล้วเนี่ยมันก็เริ่มเริ่มใบเหลืองเลยนะครับ น้ำท่วมนะครับ สูงท่วมหัวแล้วนะครับ หน่อกำลังออกดีๆโดน พายุเข้าไปก็ หงายท้องพอสมควร เดี๋ยวเราไปดูทางหลังสวนกันบ้างนะครับ ตรงนี้คือด้านหน้านะครับ ระบบน้ำมันก็ไม่ต้องทำงานแล้วนะครับ ช่วงนี้น้ำท่วม แทบไม่ได้ใช้ระบบ ต้นกล้วยนะครับ แช่น้ำก็ยังอยู่ได้นะฮะต้นกล้วย สายน้ำละเลงต้นอ้อยนะครับ โดนน้ำท่วม อันนี้สะเดานะครับ สะเดาก็ เกือบตายแล้วแหละ นี่ว่ายน้ำเล่นได้เลยนะครับนี่ นี่ต้นไผ่นะครับ หน่วยยอด หวังว่าคงจะรอดอยู่นะครับ ต้นที่มันใหญ่ๆ คือมันเพิ่งปลูกได้ไม่ถึงปีนะครับสำหรับที่นี่ ได้ประมาณสัก ปีเดือนนี้น่าจะเดือนที่ที่สิบ ที่สิบเอ็ดประมาณนี้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ ครับ น้ำท่วมหนักมาก มีอยู่สองอย่างนะครับ ถ้าไม่แล้งก็ท่วม ขนาดว่าเราขุดขึ้นมาเท่ากำแทนานะครับ มันก็ ท่วม คงต้องหา อย่างอื่นมาปลูกนะครับ ที่มันทนท่วมได้ดีๆกว่านี้ นี่นะครับ กำลังออกยอดสวยๆเลย นี่ ถ้ามันลดระดับลงภายใน อาทิตย์นี้ มันคงจะดีนะครับ แต่คงไม่คงไม่ลดหรอกคิดว่านะครับ นี่ครับต้นนี้ก็ตายละ คือ ที่ถ่ายไว้ดูเนี่ยหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับ ในการศึกษาเรียนรู้นะครับ ว่ามัน มันทนได้ไหม ทนได้ประมาณ กี่กี่อาทิตย์นะครับ ที่มันจะตายนะครับ สำหรับตรงนี้นี่ก็ ท่วมขังมาอาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ เพราะมันมันลากยาวตั้งแต่หน้าฝนนะครับ ที่มันปริ่มขึ้นมานะครับ มันก็ท่วมยาวมาละ ตั้งแต่หน้าฝนเลย ฉะนั้นหน่อออกเยอะละ นี่นะครับก็ หน่อที่สี่แล้วนะครับ แต่ก็ น้ำท่วมนะครับ เห็นนะครับ สูง นี่คือประมาณเก้าเดือน ถึงสิบเดือนประมาณนี้นะครับ ก็ น่าจะไม่รอดนะครับ น่าจะตายนะครับ ส่วนอันนี้อ้อยนะครับ อ้อย มีรากขึ้นมาตรงโคนด้วย รากอากาศ ไอ้มอสอ้อยแม่งออกรากข้างบนเลยวะ สงสัยหนีน้ำท่วม โอ้ ต้นสะเดาก็ยังตายเนาะเอามาปลูกเนาะ มันจะไปเหลือนี่ ลึกมากนะครับ ตรงนี้ เลยเลยเลยหัวเข่าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ขึ้นใบเหลืองหมดแล้วนะฮะ สูงมากนะครับ สูง สองเมตรกว่าเกือบสามเมตรแล้วนะครับ แต่ก็ไม่น่ารอดอีกนะฮะ จะรีวิวให้ดูอีกทีนะครับ ตอนที่มันหายท่วมแล้วนะครับ ตอนเริ่มเข้าหน้าแล้งเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า ให้ดูเอาไว้ว่ามันจะเหลือไหมนะครับ มันจะเหลือสักกี่ต้น หรือมันจะไปหมดนะครับ ทั้งสวน มองว่ามันไปหมดว่ามันเหลืองหมดเลยนะน่ะ แม่งถ้าไม่เกินอาทิตย์นี้มีหวังตายหมดเลยนะเนี่ย มันจะไปอยู่รอดได้ไงวะทนน้ำท่วมขนาดนี้ มีอ้อยนะครับ เออพวกอ้อยพวกอะไรแม่งออกราก นี่นะออกรากหนีน้ำท่วมนะรากอากาศรากอะไรมัน มันมันมีรากข้างบนหมดเลยรากทุกข้อเลย มันออกเร็วเถอะวะ ไม่เกี่ยวหรอกมันจะมันไม่รอดหรอก ดูกล้วย มิด ด้านนอกเป็นไผ่เลี้ยงนะครับ ไผ่เลี้ยงก็ ไม่น่ารอดเหมือนกัน เห็นน้ำหมดเลยนะ มันไม่เหลืออะไรเลยนะ ไม่มีที่ระบายไปไหนเลยนะครับ ตรงนี้ก็อยู่คาเลย กัน นี่นะครับ ให้ดูเป็นกรณีศึกษานะครับว่าน้ำท่วมขนาดหนึ่งหัวเข่านะครับ ท่วมขังประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ หนึ่งอาทิตย์กว่าๆนะครับ ที่ได้มาดูก็ เริ่มมีอาการเกือบทั้งสวนเลยนะครับ แต่พืชที่ไม่ค่อยมีอาการก็จะเป็นอ้อยนะครับ อ้อยก็ปลูกไว้ปลูกเล่นๆนะครับ ปลูกไว้ดูอาการดูเรียนรู้มันนะครับ อ้อยนี่ สังเกตว่าพอมาดูปุ๊บเนี่ยครับ มันมีรากออกมานะครับนี่ราก นี่รากนะครับ ตามข้อตาตามอะไรนะครับ อันนี้พวกนี้เป็น ปลูกเอาไว้แบบประดับสวนนะครับ ไม่ได้ปลูกขายนะครับ ก็เลยไม่ได้ปลูกเยอะ ปลูกไว้เรียนรู้นะครับ ตอนนี้โล่งหมดแล้วนะครับ น้ำท่วมหมด ตายหมดแล้วนะครับ ไม่รอด โอ้โอ้โอ้ตรงนี้ลึกมาก โอ้เดินไม่ได้เลย จมจมจม โอ้ นี่นะครับลำ ลำใหญ่อยู่สมควร โอ้ขอให้รอดหน่อยเถอะ นี่นะครับ ข้างล่างก็ไปหมดแล้วนะครับ แต่ ข้างบนมันก็ เห็นไหมครับ ตั้งลำได้สูง สามสี่ เมตรนะฮะ คือถ้าไม่ท่วมนะครับถ้าน้ำไม่ท่วมเนี่ยผมว่า ปีหน้าเนี่ย โตเยอะขึ้นมากเลยนะครับทั้งสวนเนี่ยเยอะมากเลยนะครับหนุนเห็นไหม ยาวเข้าไปนะครับถ้าไม่ท่วมนี่ มีหวังได้เก็บผลผลิตนะครับเก็บหน่อขายเก็บ อะไรได้อยู่นะครับ ตอนนี้เรือเรามาแล้วนะครับ <laughs> เรือน้อยเรากำลังลอยมาเราจะพาเราจะได้มีเรือข้ามคลองนะครับเนื่องจากตรงนี้เป็นคลองนะครับลึก ข้ามไม่ได้นะครับ นะครับเห็นช่างมอสลอยมานะ มอสเดินอ้อมไปทางนู้นเอออ้อมไปนู่นเลย เนี่ยเดี๋ยวอ้อมอ้อมอ้อมไปนู่นอ้อมไปเป็นคลอง เดี๋ยวเราจะมีเรือมาเทียบท่าให้เราขึ้นช่วยประคองหน่อยนะ
เดี๋ยวประคองคนละฝั่งสิ เอาได้ครับ เดี๋ยวไปฝั่งนะ
ตอนนี้นะครับเราก็ ลอยเรืออยู่นะครับ ผมได้รับอาสาถ่ายถือกล้องนะครับมีน้องๆ ช่างมอสกับช่างตีนะครับ เป็นคนใสเอานะครับตรงนี้ท่วมหัวนะครับคลอง พานั่งเรือ ไม่ไม่เชิงว่าเป็นเรือหรอกไอ้เหี้ย
กระมัง
ถ้าความมานี่กล้องพังแล้วเว้ย เป็นกระมังแล้วก็ตอนนี้นะครับ ดูไผ่นะครับตายเกือบหมดแล้วนะครับ มันเหลืองนะครับเหลืองมากเลยต้นมะพร้าวก็ปลูกแซมๆไว้มะพร้าวแม่งกูจะรอดไหมวะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูไผ่กันนะครับ ตรงนี้เป็นไผ่ซางหม่นนะครับ ตอนนี้เราลอยมาถึงแถวที่เป็นไผ่ซางหม่นละ คลองนี้ลึกนะมอส
อย่างลึกเลยตีเข้าขอบหน่อยนึง
เข้าขอบนิดนึงหน่อย โอ้โหของโล่งมาก
ตีไปฝั่งนู้น เอาฝั่งไหนดี
ขอบทางนู้นขอบทางนู้น เออไปทางนู้นไปทางนู้น เออ ตรงนี้ลึกนะ เดี๋ยวเข้าขอบอันนี้เป็นไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับ ดูลักษณะการแตกกอ นะครับเราพามาชมนะข้างๆเนี่ยมันจะ ขึ้นเป็นอย่างเงี้ยข้างหลังนะฮะเห็นเนี่ยบงหวานเพชรน้ำผึ้งนะครับก็น้ำท่วมอยู่ไม่รู้จะรอดไหมนะครับแต่ตรงนี้เป็นอ้อย อ้อยก็เหมือนจะรอดอยู่นะครับแต่บงหวานนี่มันไม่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 ขึ้นเหลืองนะเว้ยเนาะ บงหวานเหมือนมันทนทนทนน้ำท่วมอยู่อะ อันนี้บงหวานนะครับ เนี่ย โอ้โหหัวเข่าเลย ดินเลนมากครับดินไม่แน่นเลย ยังไม่ออกอาการนะครับ ไม่ออกอาการสักเท่าไหร่แต่ต้นนี้ออกอาการละ ต้นนี้ก็คือ ออกอาการเหลืองแล้วนะฮะแต่หน่อออกมาเยอะ ยังไม่โตนะครับ <laughs> ดูดูฝั่งนู้นเด้อ เห็นไหมมอสไม่ขึ้นเลยอ่ะ ไอ้พวกนั้นตรงลืมแล้งนะ น้ำท่วมมิดเลยอ่ะ น่าจะน่าจะตายทั้งหมดเลยอ่ะ ไม่รอดว่ะ ปลูกในที่นานะครับ เนี่ยมีรอดแค่ไม่กี่ต้นเองตรงนั้น ไม่รอดเลยเว้ย มีสามต้นนะครับที่มันโต โตแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาไปเดินไปดู ที่เป็นตรงลืมแล้งนะครับที่เขาบอกว่าทน น้ำท่วมได้ดีนะครับ แต่ต้นเล็กๆก็ไม่มีอะไรทนได้หรอกนะครับบอกไว้เลย นี่นะครับตรง อันนี้เป็นตรงลืมแล้งนะครับ เห็นไหมว่าตรงลืมแล้งยังไม่ออกอาการ เหมือนทนน้ำท่วมได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับพุ่มนี้ แทงหน่อแทงอะไรขึ้นนะครับตรงลืมแล้งนะฮะ นี่นะครับ เราอยู่ในกลุ่มของตรงลืมแล้งละ มันจะต้นใหญ่ขึ้นอย่างนี้เลยนะฮะ เหมือนทนน้ำท่วมได้ดีนะครับ แต่ตรงนู้นที่ชี้เข้าไปก็คือมัน มันอยู่ในที่นามันท่วมหนักมากนะครับอันนี้ท่วมแค่นิดหน่อย ท่วมนิดหน่อยเหมือนไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าท่วมมิดมิดคอนี่เป็นนะครับ นี่คืออาการของการท่วมนิดหน่อย ท่วมระดับหน้าแข้งนะครับ
น้ำได้ยังไกลเลยแหละ ประมาณสามร้อยเมตร
นี่ หน่อไม้แทงขึ้นเยอะมากนะครับ มอสไอตรงลืมแล้งมันหน่อขึ้นเยอะว่ะ เนี่ยพุ่มนั้นน่ะหกเจ็ดหน่อละ พุ่มนี้ก็ออกเยอะว่ะ น้ำท่วมมันก็ไม่ค่อยเป็นไร สงสารแต่ไผ่ซางหม่นว่ะเหลืองหมดทั้งสวนเลย แล้วเราจะมาดูนะครับ ไผ่เพาะเมล็ดนะครับไผ่ซางหม่นเพาะเมล็ดที่รับมาจากกรมป่าไม้นะครับ นี่ครับ แตกกอดีอยู่นะครับสี่ห้าหน่อแล้วนะครับ หน่อเล็กๆนะครับ แต่ว่าผมดันไปปลูกไว้ใน ตอนแรกมันสูงนะครับน้ำท่วมหมดแล้วนะครับ นี่ครับส่วนหนึ่งก็อยู่บน บนขอบก็อัตราการเติบโตถือว่าดีนะครับ มันทนแล้งได้ดีมากเลยนะครับที่ผ่านมา เป็นเพาะเมล็ดนะครับ เนี่ย เกิดขึ้นมานะครับ เนี่ย แต่ไม่ทนน้ำท่วมนะครับ โอ้ขึ้นนู่นนะครับเดี๋ยวไปโอ้ตัวนี้สวย ขอไปดูใกล้ๆนะครับ ระวังรากโดนต้นไผ่ โอ้กอนี้สวยว่ะ นี่คือไผ่ซางหม่นเพาะเมล็ดนะครับ เฮ้ยทำไมมันขึ้น กอนี้สวยมากเลย แตกกระจัดกระจายเลย เออไปรับมาจากป่าไม้แต่ว่าส่วนหนึ่งอยู่ในน้ำเลยนะ ไม่น่ารอดเลยนะแต่ถามว่าโตดีไหมมันโตอยู่นะ นู่นนะ เดี๋ยวลงไปดูนิดนึง เทินมาละ ให้ดูไว้เป็นกรณีศึกษานะครับ นี่นะครับ ไผ่ซางหม่นเพาะเมล็ด ทนแล้งอยู่นะครับเอามาปลูก แต่ไม่น่าจะทนน้ำท่วมนะครับ จะตายละ แห้งแล้วนะครับ นี่นะฮะ อัตราการงอกดีมากเลยนะครับ เพาะเมล็ด นี่ครับ อัตราการงอกดีมากเลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับทริป พาเดินเยี่ยมชม น้ำท่วมนะครับน้ำท่วมสวนนะฮะ ท่วมหมดเลยนะครับ <laughs> รอดูนะครับเป็น อ่า ว่าช่วงที่ น้ำมันลดแล้วพายุออกไปแล้วนะครับ มันจะตายเยอะไหมนะครับก็ฝากนะครับรอ รอติดตามดูนะครับตอนที่ หน้าแล้งนะครับว่า มันยังจะมีรอดเหลือให้มาถ่ายอีกเปล่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ไผ่ชนิดไหนนะครับที่ มันทนน้ำท่วมขังได้นานนะครับเนื่องจากที่ผมปลูกนี่มีซางหม่นตรงลืมแล้งบงหวานไผ่เลี้ยงไผ่ลวกไผ่ยักษ์ ประมาณ หกเจ็ด อย่างนะครับ อ่าเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าน้ำท่วมขังเนี่ย กี่เดือนและมันเหลือรอดไหมนะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ